สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปัตตาเลี่ยน VGR วี ศูนย์ เก้า สอง นะครับ เป็นปัตตาเลี่ยนเหมาะสำหรับมือใหม่และมืออาชีพที่กำลังมองหาปัตตาเลี่ยนแรงๆคมๆมาไว้ใช้งานกันนะครับ ผมจะเปรียบเทียบระหว่าง สองตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่โม โมความแรงแล้วกับเครื่องที่ยังไม่ได้โมความแรง เรามาฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ ที่ยังไม่ได้โมแรงและยังไม่ได้รับฟันนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องดังไม่ถี่นะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความเร็วความแรงนะครับ เครื่องนี้ มาดูอีกเครื่องนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่โมแรงแล้ว ลับคมเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องนี้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร็ว ความแรง ความจวดนะครับ เครื่องนี้นะครับ ฟังเสียงกันเลยได้เลยนะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องก็จะไม่ดัง ดังไม่แรงมากนะครับ ดังแบบแน่นๆ ทีๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับฟันระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ เป็นฟันแบบใหม่นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักดีนะครับ ตัวนี้ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ราคา ราคาอยู่ที่พันต้นๆนะครับ ตัวนี้ พันต้นๆ ไม่ ไม่แพงเท่าของนอก แต่คุณภาพ คุณภาพดีกว่าของนอก เครื่องละ สามสี่ พันแน่นอนครับ เครื่องนี้ครับ รับประกันเลยครับ ตัวนี้ มีอะไร มีอะไรบริการทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้ หาลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ ซื้อของนอกได้เครื่องเดียว หนึ่งเครื่อง ซื้อเครื่องนี้ได้ สามเครื่อง พร้อม modify ความเร็ว ความแรง ลับคมให้พร้อมนะครับ ตัวนี้มีรับประกันมอเตอร์ให้หนึ่งเดือนนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับสายจวดนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีแถมในกล่อง ก็จะมีเบอร์รองเบอร์ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม และเบอร์สี่นะครับ ก็จะมีแปรงปัด แปรงปัดเศษผม น้ำมัน สายชาร์จ body เป็น body อลูมิเนียมนะครับ body ขนาดพอดีมือนะครับ กระทัดรัดมือดีนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ อยากจะโมแรงปัตตาเลี่ยน ไร้สาย โมแรงๆแบบนี้ สนใจสอบถามกันได้นะครับ ราคาไม่แรงครับ ราคา บางๆครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ